ฮั่นแน่ตาดีเห็นบอย-ปกรณ์ควงสาวคนนี้เที่ยวสวนสัตว์เผยโมเมนต์สุดหวานออกมาเคลียร์สถานะเรื่องหัวใจไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มบอย-ปกรณ์หลังเจ้าตัวนั้นถูกชี้เป้ากำลังตามจีบเฟย์พรปวีเฟย์ฟางแก้วซึ่งภาพเที่ยวทะเลของฝ่ายหญิงนั้นก็ทำชาวเน็ตเดากันว่าเป็นภาพที่บอยถ่ายให้หรือเปล่าซึ่งบอยก็ได้ออกมาบอกว่ากับเฟย์จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยรู้จักกันอยู่แล้วช่วงหลังๆมานี้ก็มีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นและภาพที่ทะเลของเฟย์ตัวเองนั้นไม่ได้ถ่ายแต่เป็นพี่สาวของฝ่ายหญิงเป็นคนถ่ายให้และล่าสุดในรายการตกมันบันเทิงได้เผยว่ามีตาดีแอบเห็นหญิงสาวคู่หนึ่งในสวนสัตว์ซึ่งก็มีความคล้ายกับบอยและเฟย์แถมยังมีการสลับถ่ายรูปให้การมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้เห็นซึ่งคนที่เห็นบอยและเฟย์บอกว่าทั้งคู่ไม่มีท่าทางปกปิดแต่อย่างใดเอาเป็นว่าจะใช่คู่บอยเฟย์จริงหรือไม่ต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกด้วยตัวเองดีกว่าค่ะหากมีความคืบหน้าจะรีบมารายงานแน่นอนจ้าขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ